สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ่าวต้น X2 นะครับผมวันนี้ก็มี คลิปเด็ดๆดีๆ มีสาระนะครับ มาฝากท่านผู้ฟังกันนะครับ วันนี้เป็นคลิปจากทนายอุทัยพาไปดูนะครับ คลิปนี้จะเห็นได้ว่าท่านทนายได้พูดถึงว่าสิ่งที่ได้รับนะฮะได้รับบทเรียนจากที่เราไปอยู่กกอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดินเรื่องได้รู้ใจคนนะครับ รู้ใจคน ตั้งแต่คนนอนนาแหละครับ แล้วก็คนหัวไม่มีผมด้วยนะ นะครับ น่าจะประมาณคนลักษณะนี้ว่ามีลักษณะนะครับ มีพฤติกรรมนิสัย แล้วก็อาการแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับ จะได้รู้ว่านิสัยของพวกเขาเหล่านั้นนะครับ เป็นคนประเภทไหนนะครับ คลิปนี้ ท่านจะได้รับชมคลิปนะ คลิปจากทนายชื่อดังนะครับ ทนายน้ำดี นั่นก็คือทนายอุทัยพาไปดูนะครับ ก่อนอื่นก็ขอกดไลค์กดแชร์ช่องท่านทนายอุทัยพาไปดูด้วยนะ คลิปด้านล่างนี้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวต้น X2 ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีสาระนะครับ สาระดีๆเด่นๆนะครับ เราไปฟังความคิดเห็นนะครับ จากท่านทนายอุทัยพาไปดูนะครับ เป็นคลิปที่มีเนื้อหาสาระอะไรนะครับ เรามาลองฟังกันเลย ไปฟังกันเลยครับ
คุณไปนั่งใครอ่ะ ผมก็นั่งกับคนที่เขาขอที่ดินนี่ไง จึงถือโอกาสนี้เลย จะให้พวกเรามาตรงนี้ได้หลายอย่าง วันนี้ก็จะได้ความรู้เรื่องที่ดินอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับพูดซ้ำๆกับสิ่งที่ได้มา แต่แน่นอนพูดบางคำคนเขาก็ดูต่างกันได้ เข้าไปดูเม้นของเขาที่เม้น กับอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอดอลของเขาเนาะ แย่เยอะแยะเลยปลากระป๋องเดือดนี้ไปดูข้างล่างเนี่ยโอ้โหคนด่าผมสนั่นเลย ไม่มีความรู้ต้องกินปงกินปลานู่นเลยนะไม่เป็นไร เราความรู้เรื่องที่ดินมา เพราะว่า บางครั้งนี่ผมอยากจะให้สติ นะว่า บางอย่างเราเชื่อ โดยฟังเขาเล่ามาอ่านมา แต่เราไม่ได้สังเกตว่ามันไม่ถูกหรอก เพราะมันขัดอะไรขัดเหตุผล นะก็เลยจะเล่าให้ฟังในเรื่องที่ดินนะ เอาเป็นกรอบความรู้ด้านที่ดินนี่แหละ เพียงแต่ว่า ไม่ได้เล่าตามข้อกฎหมาย จะเล่าตามวิธีการของชาวบ้านเล่า <coughs> ประเด็นที่ทำไมผมเล่า ผมอยากให้พวกเรามีความรู้เรื่องอะไร แน่นอนทุกคน เขาเรียกว่าอะไร บอกว่ากระสันก็ไม่ใช่นะเป็นความจำเป็นนะที่ทุกคนจะต้องมีถิ่นที่อยู่ มีบ้านมีที่ทำกิน หรือถ้าไม่มีที่ทำกินเป็นข้าราชการ กินบำนาญก็คือกินที่ทำกินที่มีอยู่แล้ว ก็แค่รับเงินบำนาญมาก็ไปจับจ่ายใช้สอยไม่จำเป็นต้องไปทำ สวนทำไร่นี่ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ที่ดินแต่มีหลายคนที่ต้องอาศัยที่ดินเพราะฉะนั้นก็อยากจะอธิบายความรู้แบบบ้านๆที่พวกเราฟัง ไม่ใช่แบบนักกฎหมายนะเพราะอะไรนักกฎหมายบางทีเราฟังไม่รู้เรื่องหรอก เพราะนายคนนั้นก็โอ้โหพ่นวันนี้คืออะไร ไประวางของป่าไม้มา เขาเขียนว่าตรงนี้มีการ เขาเรียกว่าอะไรล่ะที่ได้ยินนิดเดียวนะ มีการครอบครองหรือประมาณนี้แหละหรือมีการ ครอบครองใช้ประโยชน์ประมาณนี้นะก็คือที่ตรงนี้แหละที่พิพาทนี่แหละ ก็แสดงว่าป่าไม้ก็รู้อยู่ว่ามีคนครอบครองใช่ไหมล่ะ แต่เขาตีความหมายอะไรเห็นไหม พวกเหล่านี้นี่ไม่ได้การครอบครอง อยู่ในเขตป่าสงวนก็รู้อยู่ป่าสงวนครอบครองที่ในเขตป่าสงวน ก็รู้อยู่ไม่ใช่ไม่รู้ แล้วก็ทีนี้ฟังเอาความรู้แบบทำไมผมถึงอยากให้ความรู้ด้านนี้ ผมกลัวพวกเราเนี่ยถ้าอยู่กรุงเทพอยู่ที่ไหนก็ตามเนาะมีสักวันหนึ่งที่เราจะ ต้องมีถิ่นที่อยู่มีบ้านมีช่องบางคนนี่ก็เหมือนแอดสอดเนาะไม่อยากอยู่กรุงเทพนะหรือไม่อยากอยู่ที่ไหนก็จะมาซื้อที่ เพื่อที่อยู่หรือได้ที่จะใครไม่รู้นะแอดสอดนี่ยกตัวอย่างเฉยๆนะหรือสุเทพนี้ซื้อเขา ฟังตัวนี้ไว้คุณจะได้ตัดสินใจถูกว่าอะไรที่คุณทำได้อะไรที่คุณทำไม่ได้ แยกปมที่ดินก่อนจะอธิบายให้ฟังว่าที่ดิน แรกไม่มีของใคร ไม่มีของใครนะเป็นของประเทศไทยแต่ไม่ใช่ของรัฐบาลไทย <laughs> ก็คือไม่ใช่ของรัฐ เขาเรียกว่าอะไรของรัฐไม่ใช่ คือที่ของประเทศแต่ไม่ใช่ของรัฐเดิมเลยนะ บางคนบอกว่าถ้าที่ไหนไม่มีคนจับจองแผ้วถางก็เป็นที่ของรัฐมันไม่ใช่ เราเข้าใจผิดรัฐก็มีหน้าที่ที่จะ คือยังไงล่ะหมายจองเหมือนกันนะก็คือถ้าเป็นเด็กๆก็ชี้นะตรงนี้ที่ฉันนะตรงนี้ที่ฉันนะแน่นอนรัฐบาลก็เหมือนกันกับเรา ก็จะ ออกก็ไปชี้จองเหมือนกันแต่วิธีทำก็คือออกกฎหมายเป็นอะไรครับ เป็น ที่ของรัฐต่างๆนั่นแหละอาจจะเป็นที่ วนอุทยานที่ป่าสงวนดงนาทามที่นั่นที่นี่ ก็คือชี้ไปหมดแต่ก่อนรัฐจะจัดระบบได้เนี่ย จะมีความ ก้าวหน้าในการที่จะ คือการปกครองก่อนจะก้าวหน้าเนี่ยก็ล่วงเวลากว่าคนเพราะคนมันอยู่มาก่อนใช่ไหม คนมันอยู่มาก่อน พอจะใช้กฎหมายที่ดินก็ประกาศว่าใครที่อยู่มานานๆแล้วนะก่อนที่ประกาศกฎหมายที่ดินเนี่ย มาแสดงการครอบครองหน่อยนะมาแจ้งหน่อยว่าคุณครอบครองอยู่ที่ไหนฉันอยากรู้ว่าบ้านคุณอยู่ไหนคุณทำนาที่ไหนก็มาแจ้งกัน ที่อำเภอเขาก็เรียกว่าสค.1นะ ส่วนใบจองก็คือส่วนที่ออกไปแล้วที่นี่ของใครก็ทำใบจองให้อันนั้นไม่กล่าวถึงเพราะหนึ่ง ทนายไม่มีความรู้แน่นด้านนั้นเอาตัวที่นี่ก่อนแต่จะอธิบายโดยรวมให้ฟังว่า เมื่อรัฐบาลได้จับจองที่ดินแล้วก็คือประกาศเป็นที่ของฉันแล้วเนี่ย คำว่าจองก็คือแปะโป้แล้วนะชี้แล้วนะที่ของฉัน วิธีรัฐบาลทำคืออะไรครับออกเป็นพรบนะพรบ ป่าไม้พรบป่าสงวนแห่งชาติพรบอะไรก็ว่ากันไปนะ แม้แต่ที่ของรัฐอื่นๆนะ ที่เหล่านี้เรียกว่าที่ดินของรัฐ แต่บางอันนี่มันไม่ใช่ที่ดินของรัฐแต่มันไม่ใช่ของคน คนเดียวเขาเรียกว่าที่สาธารณะ ประชาชนใช้ร่วมกัน บางคนที่บอกว่านี่ที่ของรัฐ เลอแล้วเขาเขียนทำไมอ่ะเป็นที่สาธารณะคุณกลับไปก่อนสิว่าแล้วที่ป่าสงวนเป็นที่ของรัฐไหมเป็นที่ของรัฐแล้วคุณเข้าไปได้ไหม ไม่ได้แต่ที่ป่าที่สงวน คือที่ประชาชนได้ใช้ร่วมกันที่สาธารณะนี่คุณเข้าไปได้ไหมได้แต่คุณจะจับจองเป็นของคนคนเดียวห้ามคนอื่นนี่ไม่ได้ เขาเรียกว่าที่ สาธารณะ เหมือนบ้านผมนี่ทุ่งเลี้ยงสัตว์เนี่ยหรืออะไรทำนองนี้เนี่ย หรือป่าช้าเนี่ย มันไม่ใช่ที่ของรัฐเพราะว่ารัฐไม่ได้ประกาศว่าเป็นที่ของรัฐ แต่มันเป็นที่อะไรครับเป็นที่สาธารณะเรารุกเอาที่สาธารณะได้ไหมไม่ได้นี่เราต้องมาพูดกันก่อนว่า เรา จะครอบครองเป็นของตัวเองได้อย่างไรเมื่อต่างคนต่างชี้ รัฐบาลก็ใจดีใจกว้าง ใครที่ไป แผ้วถางอะไรมาแจ้งนะฉันจะไม่ได้ไปเอาที่ของเธอ แต่เวลาทำคือเขาจะชี้เป็น ระนาบใหญ่เลยป่านี้ เอาป่าดงนาทามนี่กินไป กี่จังหวัด กี่ตำบลนะเหมือนบ้านผมนี่ป่าสงวน นาชีคีแลนด์นี่ก็กินไปกว้าง วิธีทำวิธีแก้ปัญหาก็คือเมื่อไหร่ที่ดินของรัฐไปทาบกับที่ดินที่มีการครอบครอง มีการแจ้งการครอบครองเหล่านี้ ก็จะ คือยังไงอ่ะเมื่อปรากฏก็คนนั้นก็ได้ที่อธิบายมาตรงนี้คืออะไร จะอธิบายว่าที่ว่างในที่ป่าสงวนนี่อย่าไปเอา เพราะอะไรเราจะติดคุก <laughs> ถามว่าเป็นยังไงป่าสงวน ป่าสงวนนี่ไม่ใช่ว่าที่ดินว่างในป่าสงวน เราไปครอบครองแล้วเราจะทำเอกสารได้ไม่ได้ ที่ดินของรัฐนี่ มันเป็นทรัพย์สินของรัฐ มันเป็นสิ่งอะไรที่ก็ตามที่เป็นตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ไม่มีใครจะกล้าเอาที่ดินของรัฐให้แก่คนอื่นได้ เว้นแต่ใครครับเอาให้ได้ ก็คือสภาผู้แทนครับ ก็คือร่างกฎหมายมา วิธีเขาจะให้ชาวบ้าน แต่ก็ไม่ได้ให้เป็นโฉนดเป็นอะไรเป็นกรรมสิทธิ์นะครับ แต่จะให้มีการครอบครองทำประโยชน์ นั่นก็คือเขาจะออกพรบปฏิรูปมาครอบที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งเป็นที่ของรัฐ หรือ